พระสุนาริโย ขึ้นโปรพลุ่ง เมื่อจวนจะรุ่ง พระรังสิงพระเวสสันดรพระภูมิ ตื่นจากที่แผ่นทองปรางเสวยน้ำทิพย์ สุมคนทา แล้วส่งผู้สา งามเรื่องร้องจะลม ทาน้ำอบทองเสด็จสู่ท้อง พระโรงพลัน สะพรังพร้อมด้วยหมวงอมาตย์สมหาชาติ ละถวยหานตั้งสังแตร แส ประสานประคมคาน ทั้งของกลองเสด็จ ประทับ บนหลัง ขชา เจ้า พระยาช้างเผือกขาวผ่อง ประดับ ด้วยเครื่องอันเรื่องร้องงามลำยองเหมือนเงินยวงประชาราชก็ล้นลามเดินไปตาม ถนนหลวงประสงค์ศักดิ์พระพักโชติช่วง ต้องหนักหน่วงใน ทางทานก็โปรยปลายซึ่งแก้วแหวนไม่ห่วงแหน ทุกสิ่งสรรทั้งเงิน และทองก็ปองให้ทานประจวบครั้งนั้น พรามแปดนายเข้ากราบทูลเป็นมูล คดีสิบนิ้ว ชุลี ก้มกราบไหว้ พระโพธิสัตว์ จึงตรัสปราศัยนว่าท่าน ประสงค์สิ่งไร ก็เล่านะพ่อพราม เอ๋ย ฝ่ายแน่ว่าพรามทั้งแปดนายได้ฟังโยบายตรัสทูลถามแน่จึงทูลต่อไป เป็นข้อความข้าพระบาทเป็นพรามตั้งใจมา จากนากลิงบุรี ที่ยากจน มีแต่ผู้คน อำนาจทางจะทำไร หรือว่าไถนานาตั้งฝนและฟ้า ไม่ตกนาลงเลยนี่ข่าวนักละเดืองกันให้เฟืองฟุ้งข้าพระบาทจึงมุ่ง มาชมเชยอยากจางชมบุญ พระคุณเอ๋ยก็อยากจะเชยชมบารมีขอให้นะพระองค์มันจงสำเร็จเป็นพระสันเพชร ในครั้งนี้นะก็ให้ลุล่วงบ่วงโลกีแล้วสำเวยที่ พระพุทธัง ได้โปรดคนจนนะทุกพ้นนะลาภาพจะมาขอลาภพระองค์บังจะมาทูลขอ พระยาช้างเสวกที่นั่ง พระองค์ไปนะว่าขอ ได้โปรดเถิดพระเจ้าข้า ด้วยชาวประชา นั้นก็อยากอะไร ฝ่ายเนพระโพธิสัตว์จึงตรัสปราศัยว่าไม่เป็นไร กันดอกกัวคราม ว่าท่านนะประสงค์ที่ตรงในคชาตัวอาตมา นั้นไม่ห่วงห้ามด้วยห่วงตัณหา นี่มันนะลึกล้ำนะเรานึกเกรงขามนะเราอยากจะข้ามไปพระโพธิญาณขอให้เรานะนั้นได้สำเร็จนะเป็นพระสันเพชรยอดอา รหันนะหากเราลวงลับ ดับนะสังขารนะให้พ้นบ่วงมารก็แก่งโลกีวาแล้ว จึง เสด็จ ลง จากหลัง คชา จุงง่วงมา ด้วยทันทีนะแล้วก็ลอหลัง อุทกวาริงนะให้ตกนะยังที่เหนือมือพรามเราหันมาลูบจึงง่วง พอยอดกระชา งามคมคามนะพอจง ไปอยู่ เอ็นดูพรามนะแล้วอย่า ไปทำซึ่งราเวียว่าไป เถิดนา เพราะไอ้นายเรศเป็นกวินปกเกตกะลิงแนบุรีพยอดคุณคน มงคลหัตถีขอพ่อ จงมีอายุวัฒนางายศกนะกำสดนวาพิปลดแอกปล่อยนางพ่องาเนียมเจ้านายน้อยใจยังเลยนางต้องจากกันไป เสียหลายเวลา จะนานเห็นหน้า พยอดกระเชนเจ้าจากโรงทองแน่ไปครองโรงอื่นทุกค่ำทุกคืน พี่เคยได้เห็นนะเคยได้ลูกงางามได้กลามงาเล่นอย่าให้มีเวร กับพี่ยาด้วยกายกรรม วาจีกรรมนะที่พี่เคยทำกับแน่จะมางอย่าให้มีเวร และเวรางก็นายนะอนาคต นะกา ร นั้น ละ